สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พ่อเราอ่ะก็ซื้อของเล่นมาให้เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อน
แล้วก็ไม่รู้นะว่าข้างในมันคืออะไร พ่อเซอร์ไพรส์
ๆไหนหน้าบอกหอมเหรอ
มันหนักๆเบาๆอะค่ะทุกคน
มันจะหนักหรือมันจะเบา
มันกลางๆแกะกัน
มันหนักหรือเบา เดี๋ยวก่อน หอมแม่
อยากรู้แล้วว่า อะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่เก็บไม่เก็บ
เออ ดูดิดูดิ
ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
มีสายชาร์จด้วย
มันคืออะไรอ๋อ
สายชาร์จอันเดียว สายชาร์จอันเดียวกับของน้องบองเลยวะเนี่ยพ่อ
ใช่แล้ว
เออ
นี่ไงทุกคนข้างใน
ไหนดูซิข้างในมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงล่ะลูก
เปิดคลิปมา
เออนี่เปิดซิปมา
แล้วก็จะมีลูกกลมๆอยู่ข้างในนี้
มันพูดได้ มันคืออะไรหรอ
อันนี้อะไรอ่ะเอามือซุกไปก็อุ่นๆดีนะใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่ มันเป็นตุ๊กตาดุกดิก
小朋友，我们一起来玩吧。
อ๋อเดี๋ยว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 
มันมีความสามารถพิเศษคือเต้นได้
อันนี้นะ
แล้วก็พูดตามเราได้ แล้วก็เต้นไปด้วย แล้วก็มีเพลงด้วย
ไหนไม่เห็นมันเต้นเลย
อ๋อ เดี๋ยวชาร์จแบตก่อนชาร์จแบตก่อนใช่ไหมพ่อ
ชาร์จแบตก่อนครับ
นี่นี่นี่เห็นละเห็นี
แบตไม่ค่อยม
ละเห็นช่องชาร์จแบตละข้างในมันหมุนได้นี่พ่อ เนี่ยข้างในมันหมุนได้
มันจะมีที่เปิด เดี๋ยวนะ
ข้างในมันหมุนได้นี่
ต้องแหย่นิ้วเข้าไปทำอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะ ข้างในมันหมุนได้
สรุปเดี๋ยวชาร์จก่อนเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวชาร์จก่อนนะพ่อนะ แม่ก็ยังหาที่เปิดไม่ได้นะเดี๋ยวก่อนนะกดไปมั่ว
小朋友，我们一起来玩吧。
มีเสียงอันนี้มีเสียง
小朋友，我们一起来玩吧。
ขอให้ตบตูดมัน
อย่าเพิ่งกดนะอะไรเขาบอกอะไรนะว้าย ตกใจแล้วปิดยังไง
ต้องตบใหม่
ปิดยังไง โอ้ยเดี๋ยว สั่นจริง ต้องตบ
นะ
小朋友，我们一起来玩吧。
มันบอกว่าอย่าเพิ่งตบ โอเครู้แล้วชอบความรุนแรงก็ไปบอกเดี๋ยวก่อนเอามันใส่กลับเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยว มันชอบความรุนแรงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปิดมันไปก่อน มันเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
นอนก่อนได้ปะ
เดี๋ยวก่อนนะ เออ
ก็เวลาเราจะทำอะไรมันเราก็ตีมัน
อ๋อนี่หน้าตามันเป็นตัวอันนี้มันแจ่มใสเดี๋ยวพอเวลาเราจะทำเวลาเราจะให้มันแบบตื่นตัวเราก็
ต้องกดตุ่มทำงานก่อน
ยัง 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 ยัง
สรุปพัง
อ่ะ
小朋友，我们一起来玩吧。
โอ้ย อย่างนี้ลูก เพื่อนๆเขาเล่นกันยังไงเพื่อนๆคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะ เออเอาหน้าเต้น เออ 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 โอ้โหโอ้โห โอ้โห จะให้มันหยุดใช่ไหมเราจะให้มันหยุด โอ้ยหยุดแล้ว โอเค
โอ้ยเหนื่อยมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย
มือเจ็บไปหมดแล้วเนี่ยตบหัวมันตบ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 
จะกินนมครกดีจังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดจะกินมันมาตั้งนานนมครกโบราณโหกินตลบเก็บตังมาได้ทั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมดคุณป้าตอบมาอย่างดีวันนี้ sorry นมครกมันหมด
มาหมกอาจจะโชคดีขายดีขายดีนะคะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ทางรักใส่คงใส่ผักจัดหนักคงสวยอ่ะแต่อาหมวยไม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งหน้าหมวยอ่ะมาหมกอาจจะโชคดีขายดีนะคงสวยอ่ะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคงสวยอ่ะไส้ไหนอ่ะไส้ทางรักจัดหนักนะคงสวย